สวัสดีทุกคนครับวันนี้ ห่างหายกันไปนานเลยนะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำคลิปนะ ก็เลยหายไปนานเลย ก็วันนี้ จะมา บอกอีกทีบอกข่าวสาร <laughs> ว่าผมรับคนเข้ากิลด์แล้วนะครับ ก็เข้ามาได้นะ อยู่ในคลิปที่แล้วเลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปอีกทีด้วย แล้วก็ อยากจะมาบอกข่าวสารอะไรต่างๆนิดหน่อย แล้วก็มาเล่น ไอ ดี ของผม รีวิวให้ดู ก็สำหรับอีเวนต์ quest ประจำวันก็ไปทำกันนะครับ อ่า ไอ้ลูกแก้วเนี่ย มันถ้าเก็บไม่ครบเนี่ย มันจะได้กบดำแล้วก็กบม่วงนะ กบแดงด้วย ก็ขยันเล่นกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าไม่ มัน ไม่ค่อยมีโอกาสมานะ โอกาสแบบนี้มีน้อย G เอ่อ เอ่อเขาไอ้ จี เอ็ม เขาแจกมาเนี่ย เขาให้เราทำภารกิจเราก็ทำนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะ อันนี้เป็นโอกาสดีเลยในการฟาร์มกบแล้วนะ ก็ ถ้าเล่นในช่วงนี้ก็จะอาจจะแม็กง่ายๆหน่อยนะ มันแจกกบเยอะ แล้วก็ stage event นะครับ ตอนนี้ผมจะดันขึ้นให้ถึง หนึ่งหมื่น อันดับที่ หนึ่งหมื่น นะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะ วันนี้ก็จะดัน ให้มาถึงประมาณ สองแสน แล้วค่อยดันต่อพรุ่งนี้ เหลืออีกสี่วันนะ พรุ่งนี้ก็เหลืออีกสามวัน เลเวลก็อัพแล้วนะครับ ตอนนี้จะอัพอีกเลเวลหนึ่งแล้วแหละ stage ก็ฟาร์ม เหมือนเดิมครับ อันนี้ขยันตีก็จะได้ขนนกนะ แต่ <laughs> ขี้เกียจตีนะ ตีเยอะละ ตีไปสามสิบกว่านาที ส่วน พี วี พี เมื่อวานนี้นะครับ จบอยู่ที่ ที่จริงขึ้นไปอยู่เพชรสองเลยนะครับ แต่ว่า จบอยู่แค่เพชรสามนะครับ โดนตีตกลงมายับเลยนะ ขึ้นไปเกินประมาณไปร้อยแต้มอะ แต่เป็น เอ่อ ตกไปแล้วแหละ สำหรับที่ เอ่อ สำหรับใครที่อยากขึ้น อยากขึ้น พี วี พี ในลีก เอ่อ ลีกเพชรนะ ผมบอกเลย เพชรหนึ่งเนี้ย ผมบอกเลยว่าคุณต้องมีภาคพื้นที่ เก่งมากๆ เก่ง ไม่ต้องเก่งมากหรอก เก่งต้องมีตัวดีๆอ่ะ แล้วก็ต้องอัพแม็กนะครับ บอกเลย แล้วก็ถ้าตัวไม่ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมีเกียร์ที่ดีครับ เพราะว่าตอนผมอยู่เพชรหนึ่งเนี่ย เจอตอนจะขึ้นเนี่ย ผมว่าจะดันลองขึ้นเพชรหนึ่งนะ แต่ว่า <laughs> ไม่ไหวนะครับทุกคน ตัวบินผมทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่า เอ่อ ลีกเพชรหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกทีมนะ แทบจะทุกทีมเลยแหละ มีตัวกันบินนะครับ ก็คือถ้าอยากเอาตัวบินพาขึ้นเพชรหนึ่งนะผมบอกเลยว่าต้อง ใส่เกียร์ให้ดีๆครับแล้วก็ภาคพื้นต้องแข็งแกร่งมากๆเพราะว่าลีกเพชรหนึ่งเนี่ยจะเจอพวกเอ่อ เขามีเกียร์ดีครับอย่างเช่นเกียร์จากกิจกรรมฮาโลวีนบ้าง แล้วก็ไอ้ คริสต์มาสครับเป็นเกียร์พวกกระดิ่งพวกอะไรพวกนั้นแหละเป็นเกียร์ที่เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ค่อนข้างจะสู้ยากเลยนะแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวเขานี่ มีทุกตัวนะ ตัวหนึ่งนี่ใส่ไม่ต่ำกว่าสองชิ้นด้วยนะบางครั้งผมเจอแบบโอ้โห แพ้ยับนะทีมผมก็ ลองดันขึ้นแล้วก็ได้อยู่เพชรสองต้นๆแล้วก็ผ่านไปแค่คืนเดียวก็ตกเลยนะ นี่ครับ stage event ตีได้อยู่แค่นี้แหละผม สี่ร้อยห้าสิบ ที่จริงจะอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบสาม ได้ สองพันเจ็ดร้อย แต้มนะก็ เล่นสองตาก็ได้ หกพันสี่ร้อย ถือว่าเอ้ย ห้าพันสี่ร้อย นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสี่ร้อย เนี่ย ก็ถ้าอยากได้แต้มเยอะก็ใส่ตัวอีเวนต์ด้วยนะมันจะ buff เออ buff แต้ม stage event ด้วย เรามีตัวฟรีอย่างมาโยยก็ปั้นเลยนะครับปั้นเป็น ultra จะได้กบดำมาตัวหนึ่งด้วย ตอนนี้ก็ กำลังจะทำการเก็บกบยาวนะครับ ตอนแรกว่าจะลองปั้นชิโนบุแม็กนะ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูแต่ว่า ต้องรอที่เดือนหน้าก่อนนะครับว่า เดือนหน้าผมจะสุ่มได้ตัวดีไหมถ้าสุ่มได้ตัว ไม่ดีนะผมจะ ปั้นชิโนบุชิโนบุแม็กเลยนะหรือไม่ก็อาจจะรอเป็นเดือนถัดไปอ่ะโคโลโวมาอีกรอบนึงอ่ะ จะเก็บเพราะว่าชิโนบุเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ไงผมเลยไม่ค่อยอยากปั้น เผื่อ หลังๆมันจะ มันจะใช้ไม่ได้ครับกลัวมันใช้ไม่ได้ มันมีข้อเสียของมันเหมือนกันเพราะว่ามันยืนจุดระยะใกล้นะ เกือบเท่าๆมูลหรือยังแล้วก็ skill ไม่ถึงกลุ่มหลังนะครับบอกเลย มันไม่สู้พวกไทกะอย่างเงี้ย มันเลยเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าก็เลยแต่ว่า damage มันสูงมากนะ ก็เลยอยากจะคิดลองดูอีกทีก่อนนะ ก็ stage event ก็ต้องหาตัวพวกตีป้อมแรงๆมาได้นะ แล้วก็ตัวยืนถึกๆนะ stage รอบนี้น่าจะเป็นธาตุพืชนะ น่าจะธาตุพืชแหละ เป็น stage ธาตุพืชนะครับใน สี่ร้อยห้าสิบหก ก็เหลืออีกสี่วันนะครับก็รีบเอาฟาร์มมาเก็บนะเพราะว่าผมจะเอา top หมื่น ให้ได้กบดำกบดำ ultra มาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวอีกสิบสี่ไป จะมาเปิดกาชาให้ดูด้วยนะครับ ได้มาโยยอีกสิบสี่ตัวนะไม่รู้ว่าจะทำมาโยย พีร้อยได้ไหมนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ได้ตั๋วพวกนี้มาเลยนะ ถ้าถามถ้าสำหรับใครมือใหม่มาดูนะก็ อันนี้เอาไว้ไป เอ่อทะลุขีดจำกัดเกียร์เจ็ดดาวนะครับ ความสามารถเกียร์เจ็ดดาวเออ แล้วก็คัมภีร์เอาไว้สุ่มหาความสามารถเกียร์เจ็ดดาวใหม่นะ เราจะตีให้ดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผู้ชมเบื่อ ก็ไม่มีคลิปอะไรจะทำนะครับ ก็คอนเทนต์ก็ ไม่มีนะ เพราะว่าเพชรก็ไม่อยากไปสุ่มเปิดเกียร์ให้ดูมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมต้องเก็บเพชรไว้เดือนหน้านะ ผมเป็น ไอ ดี ฟรีนะครับ บอกเลย ไอ ดี นี้ไม่เคยเติมนะ เป็น ไอ ดี ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องขยันเล่นอดทนนะครับ สำหรับเกมนี้เลย แล้วยิ่งเป็นสายฟรีอีกต่างหากนะ ก็ มันก็จะเห็นผลเองแหละครับ ถ้าเราอดทนและขยันนะ อย่างนี้ ก็ได้ มุนหรือยางแม็กมาแล้ว ตัวบินแม็กมาแล้วนะ ที่จริงไม่ควรปั้นนะครับ ไม่ควรปั้นเป็นมุนหรือยางตัวแรกนะ อันนี้ผม ยังเล่นไม่เป็นตอนนั้นอ่ะ เออ <laughs> มันควรปั้นเป็นตัว damage ก่อนนะครับ อย่างปั้นมาโยยมา ไอ ดี ใหม่ก็อาจจะช่วยได้เยอะเลยนะ แต่มาปั้นแท้งก่อนนี่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เรื่องเลยนะ ผมบอกเลย อันนี้คือพลาดไปแล้วนะ แล้วการปั้นนะ แนะนำให้เก็บกบให้ครบ ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับ ค่อยปั้นให้ดูดีๆก่อน เพราะว่า อย่างเนี้ย ผมปั้นตัวเนี้ย ปั้นไปทีละตัว สองตัว สามตัวบ้าง ปั้นไปนะครับ แล้วทีนี้มัน ขาดอยู่นิดหน่อย แล้วสุ่มได้มาโยยพอดี ทีนี้ก็เลยไม่ได้ปั้นมาโยยเลยนะ มันขาดเลยทีนี้กบ เมื่อกี้น้องก็มานะ ไม่ต้องไปสนใจนะ เสียงรบกวน แล้วก็หอคอยนะครับ ตอนนี้ได้ที่ ยี่สิบ ชั้นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังสะสมกบนะ กบมีอยู่ สาม ตัวนะครับ สุ่มได้จากห้องทดลอง หนึ่ง ตัว แล้วก็ปั้นมาโยย อีก หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวอีก อีก สองวันนะ ก็ได้อีก หนึ่ง ตัวอีก หอคอยอีก รวมเป็น สี่ ตัวนะครับ ตอนนี้ ก็ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ มาทำคลิปให้ห่างหายกันเฉย เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมา สี่ห้า วันแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปต่อไปนะ ลงคลิปไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาติดตามช่องผมนะ ก็ จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับ